ส่งต่อผิวเนียนใสชุ่มชื้น ให้คุณเป็นคุณในเวอร์ชันที่ดีที่สุด
มีคนบอกผมว่า ผม Glow Your Way ดูใสให้สุดทางคุณ กิฟฟารีนไฮยา ผู้ใช้จริงเท่านั้นถึงจะรู้
เรารู้เพราะเราใช้เอง เสียงอยู่ไหนแล้วเสียงอยู่ไหน ส่งเสียงดังออกมาแล้วปอนแล้ว